สวัสดีค่ะแนนลำปำนะคะ แม่ค้าที่ใจดีที่สุดในโลกมาอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะแนนก็จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ สำหรับเลี้ยงไก่ก่อนออกชนนะคะ ให้กับเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่เพิ่งเริ่มหัดเลี้ยงไก่นะคะ และเพื่อนๆที่งบน้อยค่ะสำหรับบางคนที่อยากจะลองใช้ลำปำแต่ว่าไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนะคะ เพราะว่าลำปำเนี่ยมีหลายตัวซะเหลือเกินจนเลือกไม่ถูกเลยก็เดี๋ยววันนี้นะคะแนนจะแนะนำเป็นตัวนี้ให้ค่ะ เป็นสมุนไพรบำรุงไก่ชนนะคะ หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือสมุนไพรโสมนั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็น ผลิตภัณฑ์ที่เป็นสมุนไพรไทยล้วนๆเลยค่ะ ก็คือสกัดมาจากสมุนไพรนะคะสรรพคุณของเขาเนี่ยก็คือ1นะคะ จะช่วยบำรุงกำลังค่ะ ก็คือไก่กินเข้าไปแล้วเนี่ยจะแข็งแรงนะคะทำให้กำลังดีขึ้น เวลาไปชนเนี่ยไก่จะ อึดทนค่ะ แล้วก็2นะคะก็คือจะช่วยลดการเมื่อยล้าค่ะ ลดการเมื่อยล้าในที่นี้หมายความว่าหลังจากที่ไก่ออกกำลังกายแล้วนะคะ กินตัวนี้เข้าไปนะคะ จะไปช่วยให้ไก่เนี่ยไม่เหนื่อยง่ายนะคะ แล้วก็ลดการเมื่อยล้าของไก่ได้นะคะ แล้วก็3นะคะ ตัวนี้จะไปช่วยฟอกเลือดค่ะทำให้เลือดลมเนี่ยไหลเวียนนะคะดีขึ้นนะคะ ร่างกายจะได้สดชื่นกระปรี้กระเป๋าค่ะ และ4นะคะ ตัวนี้ก็ยังจะช่วยบำรุงตับค่ะ ถ้าเกิดว่าจะทำบำรุงตับทำให้ตับแข็งแรง ถ้าเกิดตับแข็งแรงเนี่ยไก่ก็จะป่วยได้ยากขึ้นนะคะ ระบบภายในเนี่ยคือจะดีขึ้น ต้องบอกเลยค่ะว่าสรรพคุณที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยมาจากสมุนไพรไทยของเราทั้งหมดเลย เพราะว่าตัวนี้ค่ะสกัดมาจากกระชายดำบอระเพ็ดแห้วหมู แล้วก็สมุนไพรอีกหลายตัวมากมายเลยค่ะ เอามาจับรวมไว้ในกระปุกนี้กระปุกเดียวเลยค่ะ สรรพคุณเยอะขนาดนี้แต่ราคานะคะเบามากค่ะ ราคาเพียงแค่กระปุกละ100 บาทเท่านั้นค่ะ มี 130 เม็ดฟังไม่ผิดนะคะ100 บาทค่ะ100 บาทเท่านั้นค่ะ มีตั้ง 130 เม็ดต้องบอกเลยค่ะว่ามันคุ้มและถูกมากๆเลยค่ะ ก็สำหรับมือใหม่ที่อยากทดลองของลำปำนะคะแนะนำเป็นตัวนี้ได้เลยค่ะ เอาไปลองใช้กันดูนะคะ แล้วไม่ผิดหวังค่ะ ก็ถ้าสนใจนะคะ โทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ ที่เบอร์ 0917320293 โทรเข้ามาได้เลยค่ะ แล้วบอกว่าคุณแนนสนใจสมุนไพรโสม1กระปุกครับ อะไรอย่างเงี้ยได้เลยค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ ก็รวมส่งจะอยู่ที่150 บาทสำหรับลูกค้าที่สะดวกโอนก็โอนได้เลยค่ะ หรือถ้าใครไม่สะดวกโอนก็มีเก็บปลายทาง เก็บปลายทางรวมส่งก็150 บาทแนนไม่บวกเพิ่มนะคะ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือเป็นทาง LINE นะคะ add ID LINE เข้ามาได้เลยค่ะ ID stn06 S ก็คือ S สิงคโปร์ T Thailand แล้วก็ N Norway นะคะ06 stn06 ค่ะ และอีกช่องทางหนึ่งก็คือ Facebook ค่ะ ก็คือให้ search ว่าแนนลำปำนะคะ มีเฟซเดียวเท่านั้นนะคะ คือเป็นรูปผู้หญิงใส่เสื้อสีแดงอุ้มไก่ค่ะ ก็ถ้าสนใจยังไงโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ไม่ซื้อไม่ว่าค่ะ แม่ค้าใจดีมากๆ ขอแค่โทรเข้ามาคุยกัน หรือว่าพูดคุยปรึกษาปัญหาไก่ชนได้ทั้งนั้นเลยค่ะ แม่ค้ายินดีให้คำปรึกษานะคะ ก็ยังไงก็ถ้าสนใจโทรเข้ามานะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ